เอาเร็ว ให้กำลังใจพี่ๆหน่อย
สู้ๆนะคะ เก็บแชมป์ให้ได้นะคะ
ให้กำลังใจนักเตะหน่อยครับ
สู้ๆค่ะ
น้องคะพี่ไม่มีรูปไปฝากลูกเลย
อ๋อ
เห็นแต่หลังนักเตะ
ครับ
นักเตะคะเห็นแต่ข้างหลังให้กำลังใจค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดี
คิดว่าวันนี้เป็นไงครับ พี่มาเชียร์บุรีรัมย์นานหรือยังครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองครั้งแรกตอนไหนครับ
เตะกับทีโอทีที่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ
นัดที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปดูที่บ้านไอ้บัวบายมา
ใช่ค่ะ 5-0 ค่ะ
5-0 แล้วติดใจ
ติดใจตามมาถึงกรุงเทพค่ะ
โอ้โหดูครั้งแรกติดใจ นะเชียร์บุรีรัมย์เชียร์แล้วติดเนาะ
ได้เข้ารอบแน่นอนค่ะบอลด้วย
ครับ ครับผมวันนี้ชนะแน่นอนนะครับ
ค่ะ ให้กำลังใจค่ะสู้ๆ
ครับ